วันนี้ทางช่อง SB TOP LIST เราจะมาเปิด อดีตนายกรัฐมนตรีภายใต้ร่มเงาของทักษิณชินวัตรให้ได้ฟังกันครับ หากไล่เลียงชะตากรรมของอดีตนายกรัฐมนตรี ภายใต้ร่มเงาของทักษิณชินวัตร อดีตนายกคนที่ 23 หัวหน้าพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 2541 และเป็นนายกในสมัยที่ 2 ก่อนจะถูก คณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสอยลงในปี 2549 ในหลายข้อหาทุจริต เช่นผลประโยชน์ทับซ้อนเลี่ยงภาษี และถูกยึดอายัดทรัพย์เป็นเหตุให้ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศช่วงหนึ่ง ในปี 2550 พรรคไทยรักไทยถูกยุบ และทักษิณยังได้รับความนิยม มีการต่อตั้งพรรคพลังประชาชนขึ้นมาโดยมีนายสมัครสุนทรเวชอดีตหัวหน้าพรรคประชากรไทย เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชาชน และสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยของนายทักษิณเป็นรองหัวหน้าพรรคในการเลือกตั้งพรรคพลังประชาชน ได้เสียงข้างมากทำให้นายสมัคร ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 25 แม้ครั้งนั้นนายสมัครถูกมองว่า เป็นตัวแทนของทักษิณแต่ก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง อยู่ในตำแหน่งได้เพียง 223 วัน ก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด พ้นจากตำแหน่งนายกจากการทำรายการโทรทัศน์ ชิมไปบ่นไป และรายการ ยกโขยง 6 โมงเช้า เมื่อนายเรืองไกร สวสรรหาพร้อมคณะ ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยมาตรา 267 ห้ามนายกมีตำแหน่งใดๆ ในห้างหุ้นส่วนบริษัท หรือองค์กรที่ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งหาผลกำไร หรือรายได้มาแบ่งปันกัน หรือเป็นลูกจ้างของบุคคลใด และหากมีการกระทำตามมาตรานี้ จะทำให้สิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 182 สำหรับรายการดังกล่าว ผู้ผลิตคือบริษัทเฟสมีเดีย คำวินิจฉัยของศาลตอนหนึ่งระบุว่า เมื่อพิเคราะห์ถึงลักษณะกิจการงานที่บริษัทเฟสมีเดียได้กระทำร่วมกันกับผู้ถูกร้องมาโดยตลอด เป็นเวลาหลายปีโดยบริษัทเฟสมีเดียเพื่อมุ่งค้าหากำไร ไม่ใช่เพื่อการกุศลสาธารณะ และผู้ถูกร้องได้รับค่าตอบแทนอย่างสมฐานะ และภารกิจเมื่อได้กระทำในระหว่างที่ผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี จึงเป็นการกระทำและนิติสัมพันธ์ที่อยู่ในขอบข่ายที่มาตรา 267 ศาลรัฐธรรมนูญมติเป็นเอกฉันท์ 9-0 เสียง เห็นว่านายสมัครกระทำต้องห้าม ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 267 เรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายสมัคร ในแวดวงการเมืองระบุว่า เป็นความบอบช้ำและเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เพราะสสในพรรคและพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนั้น ให้สัญญาว่าจะมีการโหวตให้นายสมัคร กลับเข้ามารับตำแหน่งนายกเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่าหลังการประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเริ่มขึ้น พบว่าการประชุมสภาล่มเสียงไม่พอ จึงเลื่อนประชุมออกไป เหตุจากมีใบสั่งว่าไม่ต้องการให้นายสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีก และขอให้สนับสนุนนายสมชายเป็นนายกรัฐมนตรีแทน สมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชาชน และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในรัฐบาลของสมัครสุนทรเวช หลังศาลรัฐธรรมนูญชี้ให้นายสมัครพ้นจากตำแหน่งนายกเฉพาะตัว เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2551 ได้รับการเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรให้ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทย แต่อยู่ในตำแหน่งได้เพียง 75 วัน ก็ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเลือกตั้ง สั่งให้ยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคทำให้สมชายในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรคพลังประชาชน ต้องพ้นจากตำแหน่งนายก จากเหตุนายยงยุทธรองหัวหน้าพรรคถูกตั้งข้อหาทุจริตการเลือกตั้งในระหว่างการเลือกตั้งทั่วไป ปีพุทธศักราช 2550 ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่ 28 อยู่ในตำแหน่งได้เกือบ 3 ปี และพ้นจากตำแหน่งนายก ด้วยการยุบสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 9 ธันวาคม 2556 และรักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากการรักษาการในวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 เนื่องจากการย้ายนายถวิลจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ปัจจุบันยิ่งลักษณ์ยังอยู่ระหว่างการหลบหนี ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหลังถูกศาลฎีกา มีคำพิพากษาจำคุก 5 ปี คดีปล่อยละเลยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว และถูกหมายจับใบแรกตั้งแต่ปี 2560 แม้ภาพลักษณ์ใหม่ของอดีตนายกคนที่ 30 เศรษฐาทวีสิน จะเปลี่ยนภาพนักธุรกิจในชุดสีกรม สวมถุงเท้าแดง เข้าทำเนียบรัฐบาลเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะนายกรัฐมนตรี หลังศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย ให้พ้นจากนายกรัฐมนตรีโดยชี้ว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงทำให้ต้องยุติบทบาททางการเมืองตลอดชีวิต อดีตนายกเศรษฐาทวีสินได้ออกมากล่าวว่า ผมเสียใจตรงที่ว่าถูกออกเพราะเป็นนายก ที่ไม่มีจริยธรรมผมยืนยันในตัวตนของผมคิดว่า ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่อย่างที่บอก ท่านตัดสินมาแล้ว ซึ่งเป็นตุลาการที่มีความรู้ความสามารถ ท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับเป็นการเปิดใจของอดีตนายกเศรษฐา ภายใต้ร่มเงาของพรรคเพื่อไทยเกือบ1 ปี สลัดภาพนักธุรกิจมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีใครรู้ว่าลึกๆแล้ว อดีตนายกคนนี้ได้เจอแรงกดดันอะไรหรือไม่ แต่ข้อความระหว่างบรรทัดข้อ 19 ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อาจระบุว่าไม่คบหาสมาคมกับคู่กรณี ผู้ประพฤติผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติ หรือผู้ที่มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ เชื่อว่านายเศรษฐาน่าจะทราบดีกว่าใคร ดังนั้นการหลุดพ้นจากตำแหน่ง แต่ถูกตีตราว่าทำผิดจริยธรรมร้ายแรงโดยต้องกล้ำกลืน ไม่สามารถแก้ตัวได้หรือปฏิเสธได้ หากในแง่มุมการเมืองก็อาจบอบช้ำไม่น้อย ท่ามกลางการต่อรองทางการเมืองอย่างเข้มข้น และเขี้ยวลากดิน ต้องติดตามว่าพรรคเพื่อไทย ภายใต้การกุมชะตากรรมของทักษิณที่ยอมส่งแพทองธารลูกสาวเข้ามาเป็นนายกคนที่ 31 บนเส้นทางการเมืองว่าจะไปถึงเส้นชัย หรือจะสะดุดหยุดลงตรงไหน เราประชาชนทุกคนคงต้องดูกันต่อไปว่า อนาคตจะออกมาเป็นแบบไหน และล่าสุดแฮชแท็กแพทองธารและแพทองธารชินวัตรพุ่งติดเทรนด์หลังพรรคร่วมรัฐบาลมีมติเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย ภายหลังจากพรรคร่วมรัฐบาลประกอบด้วยพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคประชาชาติ พรรคชาติพัฒนา พรรคไทยรวมพลัง พรรคเสรีรวมไทยร่วม 9 พรรค พร้อมกันแถลงข่าวเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเพื่อโหวตในสภา หลังจากพรรคเพื่อไทยมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเสร็จสิ้นแล้วนั้น เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ทางมติพรรคร่วมรัฐบาลได้มีมติเสนอชื่อ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย และจะมีการเสนอชื่อโดยพรรคเพื่อไทย ย้ำปากท้องประชาชนรอไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ส่งผลให้ประเด็นดังกล่าวถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ทำให้แฮชแท็กแพทองธารและแพทองธารชินวัตรพุ่งติดเทรนด์ในทวิตเตอร์ ประวัติของนางสาวแพทองธารนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดา โดยแพทองธารถือเป็นทายาทตระกูลชินวัตรคนสำคัญ โดยเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของนายทักษิณและคุณหญิงพจมาน ในวัย 36 ปี นางสาวแพทองธาร เข้าสู่แวดวงการเมือง โดยรับอาสาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นำทัพพรรคเพื่อไทย หาเสียงเลือกตั้งทำให้พรรคคว้าเก้าอี้สสมาเป็นอันดับ2ด้วยจำนวนสสรวม 141 ที่นั่งในการเลือกตั้งปี 2566 หากแพทองธารได้รับการเสนอชื่อให้เข้าสู่การโหวตเป็นนายก ก็จะเป็นนายกคนที่ 4 ของตระกูล นับตั้งแต่บิดาอดีตนายกทักษิณ และอาปู นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และอาเขย สมชายวงศ์สวัสดิ์และจะเป็นนายกคนที่ 31 ของประเทศ แพทองธารจบการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ภาควิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแพทองธารเจอข้อครหากรณี ข้อสอบเอนทรานรั่ว ขณะสอบเข้าคณะนิเทศศาสตร์จุฬา และในภายหลังได้สอบเข้าคณะรัฐศาสตร์ เรียนสาขาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา เมื่อจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี แพทองธารไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเซอร์ ในประเทศอังกฤษ เรียนสาขาวิชาการจัดการโรงแรม และกลับมาทำธุรกิจของครอบครัว โดยเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท SC Asset Corporation จำกัด และกรรมการมูลนิธิไทยคม และเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการอื่นๆ เช่น โรงแรมโรสวูด กรุงเทพ เทมวาลีเขาใหญ่ และเดอะซิสเตอร์เนลแอนด์มอร์เป็นต้น ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2565 เธอถือหุ้น รวมทั้งหมด 21 บริษัทมูลค่าประมาณ 68,000 ล้านบาท